ครับสวัสดีครับตอนตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบ้านด่าน หมู่ห้าตำบลท่าซอมอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านด่าน ชื่อเต็มๆว่าพระอาจารย์อะไรครับ
เอ่อท่านพระครูกิติปัญญาสุนทร
หรือชาวบ้านแถวนี้จะเรียกกันว่า
ท่านเกียรติ
ท่านเกียรติอ๋อเป็นเจ้าอาวาสมาที่วัดบ้านด่านกี่ปีแล้วครับ
ก็เก้าปีสิบปีประมาณนั้น
ประมาณเกือบเกือบสิบปีนะ
อ่า
ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูประวัติบ้านด่านก่อนอันนี้คือเป็นประวัติของบ้านเลยเป็นหมู่บ้านเลย
อ่าได้ได้ อ่าเป็นหมู่บ้านก่อน
อ๋อนี่ครับ
แต่มาเป็นบางด่านแล้วก็สุดท้ายก็มาเปลี่ยนเป็นบ้านด่านในช่วงในการ
อ๋อ เมื่อก่อนบางด่าน
พัฒนาบางด่านว่าเป็นเป็นบาง
อ๋อครับ
เป็นบางเยอะ
อ๋อมีลักษณะเป็นที่มาจากลักษณะภูมิประเทศ
อ่าใช่
มีลำน้ำสายเล็กๆที่เชื่อมต่อจากลำคลอง
อ่า อ่าใช่
คลองหัวไทรปากพนังสงขลา เรียกว่าบาง
บาง
และเชื่อมโยงไปถึงบ้านพัทธสีมาพอไปถึงนู่นเลย
อ่าใช่ ใช่มันจะทะลุไปเลย
เรียกว่าปากบางพัทธสีมาโดยผ่านสายน้ำบางเสือ
อ่า
สายบางคุระมีความสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติตลอดลำน้ำ
อ่า
นี่ครับ
อืม
อย่ามันยาวมากผมถ่ายให้ดูแล้วกัน
อ่าได้ได้
นี่ครับ เดี๋ยวส่วนประวัติวัดบ้านด่านเราไปเล่ากันตรงนู้นอีกทีเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูวัดคร่าวๆก่อน
ได้
นี่ครับป้ายสวยงามมากป้ายนี้ทำนานได้ยังครับพระอาจารย์
ก็ตั้งแต่อดีตเจ้าอาวาสก็มาบูรณะใหม่
อ๋อมาบูรณะให้สวยงามขึ้นนี่ครับ
เจ้าอาวาสก็ทำไว้ก่อนแล้ว
วัดบ้านด่านอยู่ที่ตำบลท่าซอม เข้ามาถึงเราเจอโบสถ์ก่อนใช่ไหมพระ
อ่าเออ
นี่ครับโบสถ์นี้ก็สวยงามครับ โบสถ์นี้เรายังใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาไหมครับ
ใช้ใช้ทำพิธีสังฆกรรมอยู่
อ๋อยังใช้อยู่นะครับ นี่
แต่ว่ายังยังไม่เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องต้องปรับปรุงกันเยอะ
อ๋อประดับธงสวยงามครับอ่าเดี๋ยวเดินมานิดนึง นี่ครับ นี่พระพุทธรูปด้านหน้า นี่บริเวณรอบๆก็ถือว่าเป็นวัดที่ร่มรื่นสวยงามและก็เงียบสงบ
วัดริมคลองวัดริมคลอง
อื
<laughs> บรรยากาศวัดริมคลอง
ม ตอนนี้เราเหลือวัด กี่กี่รูปแล้วครับ
อ่าตอนนี้ห้าลูก
ห้ารูปนะที่จำวัดอยู่มีสามเณรบ้างไหมครับ
ไม่มี
อ๋อเป็นเป็นพระสงฆ์ทั้งหมดนะ
ทำที่สุด
นี่ครับต้นไม้ร่มรื่นมีการกวาดใบไม้ทุกวันเนี่ย
ทุกวัน
เมื่อกี้ขับรถเข้ามาก็มีพระลูกวัดกวาดกันนะ
เนี่ย ตอนบ่ายเย็นๆก็กวาดก่อนไหว้พระอะไร
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูตรงตรงนี้ก่อนก็ได้พระอาจารย์สวยงาม
ได้ได้
ก็จะมีประวัติติดไว้หมดเลยนะ ตรงนี้ก็มีนี่ครับ
อ่าพระท่านสวนตอนที่มาเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อเดี๋ยวผมถ่ายให้ได้ดูแป๊บนึง นี่ครับ พ่อท่านสวนนี่เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกครับ
ไม่ใช่ตอนนั้นเอ่อมันมีมาก่อนแต่ว่าเอ่อเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
อยู่ๆแบบไม่ไม่ประจำเท่าไหร่ทีนี้
อ๋อ
เอ่อพระท่านชูเท่าที่วัดพระสีมากลัวว่าทางนี้จะล้าง
อ๋อครับ
ไว้พระท่านสวนที่อยู่วัดพระสีมาตอนนั้น
อ๋อครับ
แล้วก็มาเป็นเจ้าวาดที่นี่
อ๋อมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่กี่ปีได้ครับประมาณ
อืมสองสี่ห้าเจ็ด
สองสี่ห้าเจ็ด
อ่า ตอนนั้นเป็นเจ้าคณะแขวงบางพูด
คน อ๋อ
คือยังเป็นเจ้าคณะแขวงไม่ใช่เจ้าคณะตำบลนะ แล้วก็ก็เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปีสองสี่หกแปด
อ๋อปัจจุบันมีรูปหล่อของท่านด้วย
เนี่ยมีรูปหล่อ
ก็ความศักดิ์สิทธิ์นี้ก็น่าจะมีนะครับ
ก็มีเพราะว่าสายพัทธสีมา
ชาวบ้านจะมาบนบานกันไหมครับส่วนใหญ่
อืมมาทุกวัน
โอ้โห นี่ครับ
<laughs> มาทุกวัน
อ๋อนี่เครื่องอะไรปั๊มน้ำฉีดน้ำ
เติมน้ำ
อ๋อ
ล้างทำความสะอาด
รูปหนังตะลุงนี่ติดนานยังครับสวยหนังตะลุงใช่ไหมครับ
เอ่อหนังตะลุงพอดีโยมที่เขาศรัทธา
มาบริจาค
กับกับพ่อท่านอ่าเขาเสียชีวิต
ครับ
ทีนี้โดยโดยโดยลูกหลานเขาเห็นว่าเขาเขาศรัทธาต่อวัดต่อพ่อท่านสวนเขาสร้างแทนเป็นต่อการถวายเป็นตัวแทนของคนที่เสีย
อ๋อ อ๋อนี่ครับเดี๋ยวเราดูรูปนี้แป๊บหนึ่ง
เอาไว้ประจำให้อยู่กับพ่อท่านสวน
อ๋อ โยมที่มาบริจาคนี้เป็นคนแถวนี้ไหมครับ
เอาคนแถวนี้
อ๋อคนพื้นที่นะ
แล้วก็อยู่วัดประจำอ่าเนี่ยนาย นี่นี่เป็นภรรยาเขานี่เนี่ย
นี่ครับ นางสหัสนะชื่อ
นางสงัดนวลเส้ง
อุทิศให้นายบรรจบ
เนี่ยสามีก็อ่านายบรรจบ
อ๋อสามีก็เสีย นี่ครับ
เขาอยู่กับวัดตลอดก็ศรัทธาอะไรเงี้ยแต่จะสร้างตัวแทนนะมาอยู่กับพ่อท่านเลย
อ๋อ นี่ครับ อ๋อตรงนี้ก็ย่อมนดบ
มนตก
ท่านสวน
พ่อท่านสวน
พ่อท่านสวนก็ มรณภาพประมาณกี่ปีได้แล้วครับ
ก็หลายปีแล้ว
หลายปีนะนี่ครับ
เดี๋ยวมีงานประจำปี มีงานประจำปีอยู่หกสิบกว่าปีแล้วที่เขาจัดงานประจำปีมาตลอด
อ๋อเขาก็จะทุกเดือนไหนวันที่ประ
เอ่อเดือน เดือนหกขึ้นห้าค่ำ
ประมาณนั้นนะเดือนหกขึ้นห้าค่ำเดี๋ยวขอดูด้านในหน่อยนะครับ
อ่า อ่าได้ได้
อ๋อนี่ครับ
รูปหล่อสีทอง
อันนี้คือพ่อท่านสวนใช่ไหมครับ
พ่อท่านสวน
อ๋อครับ
อีกรูปหนึ่งเป็นพ่อท่านหนูจันทร์
อืม พ่อท่านหนูจันนี่คือ
พ่อท่านหนูจันทร์แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าวาดนะเป็นพระเถระที่มี
อ๋อ คนนับถือเหมือนกัน
เออเป็นเป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโอ้
คนรู้ อ๋อ เราก็เลย
ท่านก็ก็จำพรรษาหลายวัดบ้านด่าน
อ๋อ
วัดศรีมาสาโพวัดแดงอะไรหลายวัด
อ๋อครับ สีทองเนี่ยคือพ่อท่านสวน
พ่อท่าน
องค์สีดำนี่ก็คือ
พ่อท่านหนุนจันทร์
ครับก็มาประดิษฐานที่นี่ด้วย
ใช่ใช่
นี่ครับก็สามารถมากราบไหว้บนบานได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน
นี่ครับก็เยอะนะดูแล้วจากธูปเทียนที่เห็นอยู่ นี่ครับ ก็วัดบ้านด่านนี่เป็นวัดที่ติดแม่น้ำใช่ไหมครับ
แม่น้ำเนี่ยแม่น้ำปากพนังหัวไทร
เขาเรียกแม่น้ำปาก ปากพนังหัวไทร แต่วัดบ้านด่านนี่อยู่ในอำเภอหัวไทร
หรือน้ำเปลือกหัวไทร
เขตอำเภอหัวไทร อ๋อตรงนู้น พระพระยาพระเสือร่มอยู่นี่เป็นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันไหม
และสีอ่า
ศรีวลี
พระศรีวลี
อ๋อจะมีทุกวัดนะผมสังเกตดู
โยมก็ถวายวะ
อ๋อนี่โยมมาถวายเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เรื่องดอกไม้ในพระอาจารย์ดูแลหมดเลยว่าสวยงาม
ก็อันนี้ให้ให้ให้พระลูกวัดก็ดู
อ๋อเราคอยกำกับอยู่นะ
ก็ดูแลรักษาอ่าใช่
นี่พระศรีวลี พระศรีวลีส่วนใหญ่จะมีทุกวัดนะครับ
ใช่ใช่
นี่ครับต้นไม้อะไรสวยงาม และจุดนี้จุดหนึ่งถือว่าเป็นจุดที่สวย
อ่าใช่
เขาเรียกอะไรครับ เดี๋ยวนี้ก็เราก่อนได้
อ่าเดิมนี่เป็นหอไตรกลางน้ำ
ครับ
อ่าสร้างเมื่อสองสี่เจ็ดศูนย์สมัยพระท่านสวนนี่แหละ
อ๋อสมัยพระท่านสวน
ทีนี้พอมาช่วงหลังอ่ามันเก้าสิบกว่าปี
ครับ
ตอนนี้กรมศิลปากรในให้เป็นโบราณสถาน แล้วก็บูรณะซ่อมแซม
อ๋อ
เมื่อเมื่อเมื่อเสร็จเมื่อปีเมื่อเดือนมีนาเมษานี่แหละที่ผ่านมา
ซ่อมแซม อ๋อถึงว่ามันดูใหม่ขึ้นนะ
แล้วก็ให้อ่าใช่แล้วก็ให้ปรับเป็นท่านให้ปรับเป็นพิพิธภัณฑ์
กลางน้ำ
ท้องถิ่นภาคใต้
เรียก อ๋อกลางกลางบ่อน้ำนะ
เป็นพิพิธภัณฑ์วัดบ้านด่านอ่าใช่
อ๋อ
อยู่ในอ่าศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนด้วย
อ๋อมันมีชื่อเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเดินมาตรงนี้กันหน่อยครับ อ๋อเป็นพิพิธภัณฑ์นะ
อ่า
เคยได้ยินแต่ชื่อวัดบ้านด่านไม่เคยเข้ามาเข้ามาแล้วสวยงามมากครับร่มรื่น
เป็นพิพิธภัณฑ์วัดบ้านด่านพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะไม่ใช่ท้องถิ่น
นี่ครับ เครือข่ายพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นภาคใต้
อ่าศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน
โอ้ครับนี่ครับสวยงาม อันนี้ข้างในเราเดินไปดูได้ไหมครับได้นะครับ
ได้ได้ได้
นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นที่วัดบ้านด่านร่มรื่นสวยงาม อ่ะเดี๋ยวของผมมาถอดยากหน่อยใส่มาแล้วโอเคครับ
ได้ได้ไหม
นี่ด้านหน้าจะเป็นพศที่สร้างหรือเปล่าครับพระอาจารย์
อ่าได้สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ดศูนย์
อ๋อใส่กระน้ำนี่อ่าสมัยก่อนก็ใช้เก็บคัมภีร์ใบลาน
อ๋อครับ
ทีนี้ที่สร้างกลางน้ำเพราะว่ากันปลวกกันแมลง
อ๋อ
ทีนี้ไอ้อุณหภูมิของน้ำของดินของไม้ของกระเบื้อง
ครับ
มันจะทำให้เย็นเพื่อจะรักษาคัมภีร์
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนนี้คัมภีร์มันหายไปเยอะแล้ว
อ๋อแต่ตอนนี้เราเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเยี่ยมชม
<laughs> อ่าพิพิธภัณฑ์ว่าจะเก็บข้อมูลต่างๆให้ลูกหลานในอนาคตได้ศึกษาเรียนรู้
เข้ามาด้านในมันเย็นสบายนะครับอ๋อก็จะมีรูป
อ่า ใช่
พระเกจิหลาย
อ่า
หลายหลายรูปหลายองค์
พระท่านสวนพระท่านเจ้าพระท่านหนูจันทร์
ตรงตรงกลางนี้พระท่านชวนใช่ไหม
พระท่านสวน
รูปใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้วก็ที่นั่งสมาธิอยู่ครับ
อ่านี่พระท่านหนูจันทร์
พระท่านอาจารย์
อันนี้แล้วอดีตเจ้าวาดพระท่านพระครูองค์กร
แล้ว อ๋อรูปรูปรูปเล็กใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ในรูปนี้ครับ
นี่พระท่านหนูจันทร์
พระท่านอาจารย์ และรูปอะไรซ้ายสุดนะครับ
ซ้ายสุดพระท่านสวน
พระท่านสวนนะ
สวนอ่านี่พระท่านชูเท้า
อ๋อครับนี่อันนี้ก็เป็น
ก็เนี่ยที่จัดไว้เพราะตอนสมัยพระท่านสวนเนี่ยเขาจะมีเรืออยู่สองลำเรือเพียวที่ที่
อ๋อ ครับ
ที่มีชื่อเสียงมาก
ครับ
เขาเรียกว่าอา แสงอุทัยกับเจ้าพายุหวน
ครับ อ๋อ
ทีนี้เจ้าพายุหวนเนี่ยจะไปแข่งกับอา แสงราหูของวัดอะไรปากพนังอยู่ทุกปี
อ๋อเราได้ถ้วยรางวัลอันนี้คือถ้วย
ในสมัยของท่านนั่นแหละสมัยของท่านทีนี้พอพอคลองมันโดนเปลี่ยนถนนมาคลองมาเงียบไปเรือก็หาย
ครับ อ๋อ อ๋อ
ทีนี้พอท่านมาอยู่ก็ฟื้นกลับว่าเออสมัยท่านก็ใช้เรือนะเรือเพียวเป็นกุศโลบายในการสร้างชุมชนด้วยอะไร
อืม ครับ
พอเรือกลับมาพอเรือกลับมาก็ใช้วิธีการของของท่านพ่อท่านสวนนี่แหละ ก็พอเริ่มปั๊บเนี่ยก็ได้ถ้วยรางวัลอะไร
นี่คือถ้วยรางวัลค่อยจากการแข่งเรือหรือเปล่าครับ
อ่า จากแข่งเรือก่อน
เป็นเรือยาวไหมเป็น
เป็นเรือยาวนะที่อยู่ในโรงเรือ
อ๋อเดี๋ยวเราเราค่อยเดินไปดูกันเพราะเป็นรางวัลน่าจะเกินสิบสิบสี่สิบไปดูแล้ว
อ่า เยอะ
เยอะมากครับ นี่ ตรงนี้เป็นถ้วยโบราณเหรอ
อ่าถ้วยที่ที่ใช้ในในในวัดในสมัยก่อน
อ๋อยังใช้อยู่ไหมตอนนี้
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อเป็นพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนะให้คนมาเยี่ยมชม
ให้เด็กรุ่นหลานได้ดู
นี่ครับ
ข้างในก็เป็นที่เก็บของ
อืมที่เก็บของ อ๋ออ่าดูสักนิดหน่อย
ยังจัดแสดงไม่เรียบร้อยแต่ว่ามันให้ดูอ่า
ก็ญาติโยมสามารถแวะมาเที่ยวได้ทุกวันไหมพิพิธภัณฑ์
ได้ได้ตอนนี้ก็เข้าไปก็มาดูก็ให้ดูได้
นี่ครับ
ต่อไปคือได้เก็บองค์ความรู้ให้ให้กับลูกหลานในอนาคตได้ศึกษา
อ๋อ เดี๋ยวผมถ่ายของที่ตั้งอยู่นิดหน่อยนะครับโอเคครับ
ได้ได้
อ๋อตรงนี้ก็เป็นพวกโบราณนะครับ
อ่า ที่เหลืออยู่
โอ้ นี่ใครที่ไม่เคยมาวัดบ้านด่านนี่เข้ามาข้างในคนคนละเรื่องจากเคยได้ยินเพราะไม่เคยเห็นสถานที่วัดจริงสวยงามมากครับ โอ้นี่ครับโอ้ปิ่นโตแบบดั้งเดิมนะ
ดั้งเดิม
นี่ครับถ้วยอะไรมีหมดพาน หม้อ อันนี้ก็ตู้ชั้นวางของแบบเก่าๆนี่ครับ
อ่าตู้ใช่
อันนี้เราตั้งไว้กลางน้ำปลวกมันจะไม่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 กินนะพระอาจารย์
อ่าปลวกแมลงมันจะไม่เข้ามา
อืมนี่คือข้อข้อดีนะ
เข้าดีของภูมิปัญญาของของของสมัยก่อน
แล้วก็ ครับแล้วก็สวยงามด้วย นี่ครับ
เพราะจริงๆไอ้หอไตรกลางน้ำนี่เดิมทีมันเป็นภูมิปัญญาของกรุงศรีอยุธยา
อ๋อครับ
รูปทรงมันจะเป็นแบบโน้นแต่ว่าพอท่านสวนนี่คือมามาปรับให้เป็น
อืม ครับ
อ่าศิลปะท้องถิ่นภาคใต้
อ๋อ
โดยใช้อาคารหลังนี้
พอท่านสวนเป็นคนริเริ่ม
อ่าเป็นท้องถิ่นภาคใต้เลย
นี่ครับ ก็มี วิวบ่อน้ำสวยเหมือนกัน มีปลาเยอะนะครับพระอาจารย์
เยอะเยอะ
นี่ครับ ใครจะเอาอาหารไหมปลาก็ได้เหมือนกัน
ได้ไม่พอดีท่านก็ให้อยู่ทุกวันทุกเย็น
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลยคือให้มันปกติ
อืมแต่มันก็อยู่ตามธรรมชาติปกตินะเราไม่ต้องไปนั่นมาก ตรงนี้เป็นป้ายอะไรครับบอกประวัติอะไรนี้หรือเปล่า
เออประวัติของของหอไตรด้วย
อ๋อนี่ครับผมถ่ายไว้
คือกรมศิลปากรได้เข้ามาบูรณะ
อืม อ๋อศิลปากรดำเนินการเอง
อ่าใช่
เมื่อปีพศ
เนี่ยเพิ่งเพิ่งเสร็จ
สอง
จำรุดปฐมยะหกสามหกสี่เสร็จ
อืมสองห้าหกสามนะ
อ่าใช่
ก็ประมาณยังไม่ถึงสองปี
มาเสร็จมาเมื่อปีนี้อ่าเดือนมีนามีนาเมษาเนี่ยที่ที่ที่เสร็จเมื่อวาน
ช่วงโควิดพอดี อ๋อนี่ครับ โอ้เรามองข้ามจุดนี้เลยสวยดีเหมือนกันก็แยกเป็นคล้ายๆศาลาเขาเรียกอะไรครับ
เออจริงๆอันนี้มันอ่าของเดิมมันจะต่ำกว่านี้นะ
อ๋อตำ
นี่ท่านมาอยู่แล้วก็ยกให้สูงแล้วก็ขยาย
เราบูรณะใหม่เลย
มันเป็นศิลปะกรุงศรีอยุธยาที่ตั้งด่านเป็นรูปแบบสมัยก่อน
อ๋อ แต่หลังคานี้เป็นแบบดั้งเดิมเลยนะครับ
ดั้งเดิม
อ๋อ
เสาตรงกลางก็ดั้งเดิม
เดี๋ยววันนี้เอาขึ้นมาหน่อยได้ไหม
ได้
โอเคครับ นี่ครับ อันนี้ผ่านมาแล้วใช่ไหมพระอาจารย์
เมื่อวานพอดีทางอำเภอมาจัดงานเพื่อจะ
อ๋อทอดผ้าป่า
สมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงของท่านก่อน
อ๋อ ส่วนงานทอดกฐินประจำปีจัดวันไหนครับวัดบ้านด่าน
สิบห้าค่ำเดือนสิบสองทุกปี
วันที่ตรงปีนี้ตรงวันที่สิบเก้า
สิบเก้าพฤศจิกา
ก็ญาติโยมสามารถมาร่วมบุญกันได้
มาร่วมบุญได้แต่ว่าปีนี้ปีนี้คืองดเลี้ยง
หรือถ้าไม่สะดวกอ๋อจัดเรียบให้
<laughs> ที่ทำพิธีถวายกฐินตอนสิบโมงก็ต้องทำพิธีถวายกฐิน
อ๋อจัดแบบเรียบให้ อ๋อ ถ้าญาติโยมไม่สะดวกมาสามารถ ทำบุญโอนอะไรมาได้เหมือนกัน
ได้ได้
อ๋อมีเบอร์โทรของทางวัดไหมเผื่อญาติโยมสนใจจะโทรมาติดต่อทำบุญ
เอ่อ อยู่ที่คณะกรรมการให้ดำเนินการอยู่นะ
อ๋อได้ไม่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 เป็นไร เดี๋ยวก็สามมันเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเดี๋ยวค่อยลงให้นี่ครับ
อ่า
ตรงนี้อ่ะมาดูตรงนี้กันต่อ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวท้ายเก็บเราค่อยเอาเบอร์โทรของวัดมาลง
อ่า
อันนี้เป็น อ๋อมันมีพวกแบบนี้นะสวย
เพิ่งตกแต่งเพิ่งตกแต่งตอนทำพิธีเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวันทอดผ้าป่ากัน
อ่า
นี่ครับ ก็จุดนี้เราก็อนุรักษ์ไว้นะพระอาจารย์
ใช่ใช่ มันเป็นเหมือนกับศาลาอเนกประสงค์เพราะว่าเราทำกิจกรรมอะไรได้หลายอย่างในนี้
นี่ครับ อ๋อ
คือมาท่าน้ำ
นี่จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สวยงามเหมือนกันครับ เพราะเรือยาวที่เราเก็บเอาไว้นะตรงนั้น
อ่าใช่
ยังใช้ได้อยู่ไหมครับ
ได้ได้ลงแข่งทุกปี
อ๋อแต่ช่วงนี้โควิดก็อาจจะอดแข่งกัน
โควิดก็ ไม่ได้ซ้อมไม่ได้แข่งเลย
นี่ครับศาลาริมน้ำ นี่จุดนี้ก็ถือว่าเป็นที่มาของชื่อวัดบ้านด่านด้วยหรือเปล่าครับอ่าอ
ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือคือคือวัดริมคลองเนี่ย
ยากให้พระอาจารย์เล่าคร่าวๆครับ
มันต้องอ่าเขาเรียกมีความสำคัญมีความผูกพันโดยโดยคลองมีความสำคัญโดยวัฒนธรรมโดยวิถีชีวิตอะไรต่างๆอย่างที่บอกก่อนที่ท่านมาอยู่คือคลองเหมือนกับโดนปิด
ครับ
ทีท่านก็กลับว่าเออผังวัดมันต้องหันมาทางนี้แล้วก็ให้ความสำคัญกับคลองทีนี้ประโยชน์จากคลองมันมันมันหลายเรื่อง ทีนี้ก็กลับฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้คลองมันมีความสำคัญเหมือนเดิม
ครับ
เลยทำท่าน้ำกลับมาเหมือนสมัยก่อน
อ๋อ
ไม่ให้เกิดขึ้น เลยก็มีตรงนี้ก็เลยเคยมาเทียบเรือได้ พิธีลอยกระทงก็ลอยได้ <laughs> ใครจะมาถ่ายรูปก็ถ่ายได้เลย
อืม นี่ครับปลานี้เราทำมานานนี่ครับสวยงาม
อ่าสักปีแล้วนะท่านวาดเล่นๆตั้งใจเป็นไปถ่ายรูป
นี่ครับ วัดบ้านด่านนี่คือแม่น้ำมันเป็นด่านกับ
อ่าเป็นด่านเก็บภาษีสมัยก่อน
อ๋อนี่ครับ
แล้วก็รักษาความปลอดภัยของเมืองนคร
เราตั้งชื่อวัดบ้านด่านตั้งแต่ที่เริ่มสร้างวัดเลยไหมครับ
ตั้งแต่ที่เริ่มเลย
เป็นชื่อแรกชื่อเดียวเลย
ใช่ดิ
ยังยังไม่เคยเปลี่ยนชื่อเพราะว่าบางวัดบางทีอาจจะเปลี่ยนนะจากชื่อเดิมแต่วัดบ้านด่านของเรานี่ก็คือตั้งแต่สร้างวัดมา
อ่า อ่า เพราะว่าคนคนคนที่ตระกูลที่ที่เป็นด่านนายด่านอยู่ก็ยังอยู่
อ๋ออยู่บริเวณนี้เหมือนกัน
เออเขาก็จะการสืบทอดอ่าของตระกูลคือ ลูกชายคนคนหัวปีพูดง่ายต้องต้องสืบทอด
ครับ
ความเป็นนายด่าน ตอนนี้มันมันมันเหลือแค่ความเป็นสัญลักษณ์คือมีดาบ
อ๋อครับ
อยู่เล่มหนึ่งแหละดาบของนายด่าน
อ๋อ
คือพ่อก็ต้องให้ลูกชายคนโตสืบทอดต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยู่ที่ครอบครัวเขาดับ
เออยังอยู่ที่ครอบครัว
อ๋อก็ยังมีอยู่นะครับ
ยังมี
นี่ครับริมน้ำตอนเย็นๆ ก็จะมีพระลูกวัดกวาดลานบางทีก็มานั่ง
อ่า
คุยกันในแบบนี้นะตอนเย็น
ตอนเย็นคนมานั่งพักนั่งอะไรอย่างเงี้ย
ๆนี่ครับร่มรื่น
นี่ตอนนี้ถ้าว่าถ้าว่าปกติคือเต็มหมดเลยซ้อมเรือกัน
โอ้ถ้าถ้าไม่ติดช่วงโควิดใช่ไหม
หนึ่งซ้อมเรือสองก็คือไอ้เด็กหัดว่ายน้ำ
อ๋อ
เพื่อเพื่ออ่าเดี๋ยวนี้เด็กมาการว่ายน้ำไม่เป็นเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันทีนี้จะให้ ได้ลงตามตามตามคลองต่างๆนี่มันมันก็อันตรายเลยเปิดตรงนี้เลยพอพอวัดปั๊บเนี่ยคือให้คนที่มาซ้อมเรือเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ฝึกเด็กให้ว่ายน้ำได้เป็น
นี่ อ๋อ แต่จุดนี้ก็จะมาเที่ยวถ่ายรูปอะไรก็สวยนะครับ
นะ
นี่ช่วงนี้ก็สามารถมาได้แล้ว
อ่า
นี่ครับเพราะว่าเริ่มเปิดประเทศกันแล้วก็มาเที่ยวได้ นี่ครับ
จะต้องอยู่ในมาตรการป้องกัน
อ่าใส่แมสมาหน่อยกันนี่อันนี้ก็คือกุฏของพระอาจารย์เลยเผื่อใครมาจะได้มาหาได้
อ่าใช่
นี่ครับ
เครื่องลงเรือ ที่ จริงๆแล้วอ่าสนามแรกก็คือไปไปไปปากพนังเลยสนามแรกงานงานรักพระ
เดี๋ยวเรามาดูเรือหน่อยไหม อ๋อ ครับ
เออทุกปีปีนี้ก็เลยอด
อ๋อเราไปแข่งที่รักพระปากพนังด้วย
อ่า
ที่ได้ถ้วยรางวัลที่เราถ่ายเมื่อกี้ใช่ไหมพระอาจารย์
อ่าใช่มีปากพนังด้วยแล้วก็ไปที่เชียนใหญ่ไปบางกำ
อืมนี่ครับ มันมีชื่อของมันด้วยไหมบ้านด่านเลย
มีมี
อ๋อนี่ครับ แต่ละลำก็จะสลักชื่อไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
สิงห์คะนอง
อันนี้ของสิงห์กระนองนี่ของวัดท่าเสริมเป็นเรือโบราณชั้นครูแล้ว
ผมก็มาฝากไว้ไว้ไง
นำมาฝากไว้ที่นี่ก็ยืมมายืมมาพายด้วย
อันนี้ อ๋อ
นี่ได้ได้รางวัลของสมเด็จพระเทพที่ปากพนังสองปี
ว่ามันมันต้องมีพื้นที่เก็บเนาะ
ปีสองปี ใช่
กันฝนกันแดดด้วย
อ่า
อันนี้ก็ชื่อว่าเจ้าแม่เพชรบ้านด่านของเราไหม
ก็เรือเรือมันจะเจ็ด เพชรบ้านด่าน ของของที่วัด
อืม
อันนี้เรือซ้อม
เรือ อ๋อเรือซ้อมความสวยงามอาจจะน้อยกว่าแต่ว่าจะซ้อม
เรือซ้อม
ลำที่จอดนู้นก็เด่น
อ่า
นี่ครับ เพชร เสริมชัย
อันนี้เพชรเสริมใจนี่ของของวัดท่าเสริมนี่อ่า
อ๋อนี่
อันนี้สิบหกอันนี้สิบหกฝีพาย
ก็มาฝาก
อันนี้เจ้าศรีวิชัยของวัดบ้านด่านอันนี้เจ็ดฝีพาย
อ๋อ เก้าสิ อืม นี่ครับ
อันนี้เก้าฝีพายอันนี้ก็สิบสามฝีพาย
สิงห์คะนอง ครับเป็นวัดที่ ก็ถือว่าเป็นวัดที่ขนาดเล็กแต่ว่าวิวอะไรก็สวยงามแล้วก็ร่มรื่นนี่ครับ
คือเรารักษาเอกลักษณ์ของวัดริมคลองเอาไว้
อ๋อ
มีภูมิปัญญามีอะไรต่างๆวัฒนธรรมของความเป็นริมคลองเยอะ
อ๋อครับ นี่ร่มรื่น ช่วงนี้อาจจะมีฝนตกบางช่วงแฉะหน่อย
อ่าใช่
ปกติถ้าฝนไม่ตกที่นั่นตรงนี้สบายเลย
อ่าใช่
ก็น่าน่านั่งทุกๆจุดครับพระอาจารย์เป็นวัดที่ ถือว่า เป็นวัดพัฒนานะสำหรับผมหมายถึงว่าความรักษาอะไรก็ถือว่า
เอาความสะอาดเป็นที่ตั้ง
อ่าใช่
เข้ามาแล้วสบายตาสบายใจ
เพราะว่าคำว่าวัดวัดพัฒนาแต่ละคนให้ความหมายไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ แล้วแต่บริบทของพื้นที่
อ่าใช่ครับ ถ้าถือว่าพื้นที่ที่อยู่แล้วก็ได้ขนาดนี้ผมว่าถือว่าดีมากแล้วครับ
อืม
นี่ครับ
ข้างในเป็นเขตอภัยทานหมด
อ๋อ
สี่ร้อยเมตรในเขต
โอ้จะมีที่นั่งเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับริมแม่น้ำ
เขตอภัยทาน
นี่ ก็ชาวบ้านแต่นี้จะเรียกพระอาจารย์ว่าพ่อท่านเกียรติหรือว่าท่านเกียรติ
พาย อ่า
อ๋อนี่ครับ บรรยากาศแม่น้ำ อ่าโอเคครับขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสมากครับที่ที่เล่าประวัติวัดชั่วคราวแล้วก็พาเดินชมวัด
ได้ได้เจริญพร อ่า
ก็
เจริญพรเจริญ
ญาติโยมก็สามารถมาทำบุญหรือว่าแวะมาเที่ยวได้
ได้
แล้วก็สิบเก้าพยสองห้าหกสี่นี้เราก็จะทอดกฐินกัน
อ่า
ก็จะมาให้ว่าทอดวันลอยกระทงแล้วกันนะ
ได้ได้ทุกปี
สามารถมาร่วมทำบุญได้โอเคครับขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับ
ได้เจริญพรอ่าเจริญ